สวัสดีครับ นี่ ต้นทุเรียนที่ ต้นทุเรียนบ้านนะที่ปลูกไว้เพื่อทำการทาบ หรือเสียบข้าง นะครับ สูงประมาณเกือบหกเมตรนะครับ นี่ปลูกไว้ประมาณ เกือบสองปีแล้วนี่ทำการทาบนะครับทาบ นี่ใช้ต้นทาบ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการตัด นะครับตัด ยอด เพื่อให้เขาแตก ดู อืม เห็นไหมครับ ตัดแล้ว ครับ ลองดูติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ